ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา หาหว่านปลานะครับ วันนี้
Okay.
ขอต้องใส่หมวกกันนะครับ เดี๋ยวมันร้อน นี่ครับ อุปกรณ์
รกมาก โอ้มีนกบินออกไปครับดูน้ำแห้งแล้วนะครับ แต่ดูน้ำขุ่น ครับเดี๋ยวผมลงไปก่อนครับเพราะทางลงยากมากเลยครับ
ครับทุกคนลงมาแล้วนะครับ ดูน้ำแห้งนะครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไม่ผิดหวังเลยครับตัวนี้
<gasps>
อ๋อแหมาเข้าปากแล้วครับ เดี๋ยวจะวางปากมันก่อนนะครับ นิ่งตึ๊บ
นี่นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ เต็มมือเลยครับหัวมันนะ
จะได้ปลาช่อนได้ปลาดุก เดินจะไปหว่านเหยียบมันนะจกเอาเลยโอ้รุ่นเดียวกันกับเมื่อกี้เลยครับ เสียวมือ ตัวเล็กเลยตัวนี้ สู้แรงไม่ไหวที่มือ ตัวใหญ่ครับ โอ้โหดูที่มือ เลือดเกือบออก
นี่ครับทุกคน ปลาช่อนนะครับ เราก็ได้นะครับปลาช่อนนะครับ ก็ตัวรุ่นๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่เราก็ หามันจนเจอนะครับ <laughs> เอ้ย ไม่ได้หว่านได้นะครับ มันอยู่ในขี้เลน แล้วก็เอาแหโต่งเอาเลยครับ มันขึ้นหลังแหครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปต้มปลากินกันนะครับ ในเมนู ต้มแซ่บปลานิลนะครับ
Okay.
ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ทุกคน ไหนดูลูกนอน นอนเฝ้ากับมังเลย นี่ครับทุกคน มีแต่แบบ เดี๋ยวเทน้ำออกก่อนนะ จะได้เห็นนะครับ ปลาดุกปลาดุก <laughs> มีแต่ไซส์สวยๆนะครับ ดูครับ ดูตัวนี้ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย ในช่อนอยู่ไหนครับ ช่อน ช่อนก็มีนะครับ ช่อน นี่นะครับ ช่อน นะครับ ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ครับ ก็มีปลาดุกอีกนะครับ ปลาดุก ไม่กล้าจับกลัว ปลานิลครับ ไซส์สวยเลยครับ 1 2 3 7 ตัวครับ 9 ตัวครับ 13 ตัวครับทั้งหมดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปทำกินกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับช่องวัยรุ่นหลังเขานะครับวันนี้ก็นี่นะครับปลาที่เราไปหว่านมาเมื่อเช้านะครับ นะครับทุกคน ต้มแซ่บครับต้มแซ่บ ใส่ใบกะเพราด้วยครับนี่ครับ หอม นี่เรามีข้าวเหนียวนะครับ พอดีนะครับเสร็จตอนกลางวันก็เป็นอาหารกลางวันพอดีเลยครับ ข้าวเหนียวก็นิ่มดีครับ อร่อยครับ ร้อน <laughs> ครับผมเอานี้ลงล่างดีกว่าครับ เดี๋ยวจกกินข้างล่างครับเนี่ย FC ครับ FC โอ้โหร้อน นะครับ มะเขือเทศก็ใส่ครับมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหน่อยๆแล้วโอ้โห ข้าวเหนียวไม่ค่อยได้กิน <laughs> ติดมือเลยครับเนี่ย คำโตๆเลยครับ เข้มข้น นี่เรามาเป็นตัวนะครับนี่ส่วนหัวมันอยู่ข้างล่างนี่ครับ <laughs> ดูก่อนโดนติดมือ เดี๋ยว อันนี้แม่เป็นเชฟนะครับวันนี้ <laughs> เป็นมือดีครับต้มปลา ปลาก็สดๆเลยครับ วันมาได้ก็ทำกินเลย ปั้นกันครับ อร่อยครับ <coughs> โล่งคอดีแท้ น้ำร้อนๆ <laughs> นะครับ ร้อน <laughs>
อยากกินมันหรือวะ คือแมว
อร่อยครับ
หอมจะแข็งแล้วนะ
ผมก็อิ่มนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ